สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่เกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรดบอสเชสเซต เกราะฟ้าระดับ Torment นะ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ทีมที่ใช้จะเป็นตามนี้นะครับ อันนี้คือทีมที่หนึ่งนะ โดยที่เป้าหมายหลักของทีมที่หนึ่งคือไปให้ถึงห้องบอส แล้วก็จัดการศัตรู ลูกน้องอ่ะให้ได้สาม wave แล้วก็กดออกนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมตัดไป run ที่ผมผ่าน เพราะว่ามันก็มีความ อาร์ เอ็น จี มันจะ มันจะมี run ที่เป็น run อุดมคติที่เราอยากให้เกิด แต่มันก็มีหลายครั้งที่มัน อาร์ เอ็น จี แบบว่าศัตรูยืนผิดตำแหน่งฝั่งนักเรียนเรายืน ไม่เดินเข้าไปข้างหน้ามากพออะไรเงี้ย ทำให้ระยะยิงไม่ถึงนะครับ มันก็ต้องแก้ ปัญหาเฉพาะหน้างานนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเจอลักษณะไหนนะครับ ว่าง่ายยากหรือง่ายยังไง เดี๋ยวตัดไป run ที่ผมผ่านนะ มาถึงรอคอร์สประมาณเกือบสี่นะครับ ก็ยิงบุสกิได้เลย แล้วผมจะลดคอร์สอันนี้คือวน skill นะครับ
給食部の特製
ที่เอาลดคอร์สมาเพื่อจะได้ run skill ได้ไวขึ้น อันนี้ heal ทิ้งนะ
あなたに届きますよ。
วน skill นะครับ แล้วก็รอให้ประตูเปิด ค่อยฉีดนะ
逃げないでください。
ตรงนี้ผมจะเอาโคชิโนะวิ่งเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะดัน
ありがとう。
ให้ทีมเราเดินเข้าไปได้นะ จากนั้นก็ฉีด อีกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
逃げないでください。
ผมวน skill นะ ก็ใส่ให้ โคชิโนะทิ้งไว้แล้วกัน แล้วก็ heal นะครับ
皆さんのお力になりたいんです。
จากนั้นรอนะครับ รอให้ศัตรูเกิดตรงนี้ แล้วก็จะได้สาด เดี๋ยวมันก็ลงมาแล้ว ยิง
気をつけてください。私もちょうど
นาโกยิงฝั่งซ้ายนะครับ เอายิงว่าวอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผมไม่อยากเสีย skill อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องใช้ตรงนี้ รอให้ศัตรูเกิดลงมาก่อน
逃げないでください。
วน skill นะ
給食部の特製おせちです。この思い
นี้
受け取ってください。
แก้ทาง ปึ๊บ ฉีดได้ฉีดเลย เหลือตัวหนึ่งเอาชิโรโกะยิงก็ได้นะ โคชิโนะวิ่งไปวน skill นะครับ แล้วก็
真心いっぱいですよ。
ลดคอทิ้งเอาไว้
まだ歌は終わっており
นี้ต้องรอ
これでどうだ。
รอยิงเลยนะ ศัตรูลงมายิงเลยนะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็ฮานาโกะสาดไป
気をつけてください。
นี่ก็รีบๆสาดก่อนที่มันจะกระจายตัว ตรงนี้ เช่นเดียวกัน สาดด้านบนนะครับ เพราะว่ามัน ข้างบนเนี่ยเคลียร์ยากกว่า
夏はこうでないと。
แล้วก็รอเลยตรงนี้ เคลียร์หมดปุ๊บ ออกเลยนะครับ ยอมแพ้เลย
まだ歌を届けられていません。
อันนี้ทีมแรก ผมว่าทีมแรกโอเคแหละ ทีมแรกไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูทีมที่สองนะครับ ทีมที่สอง จะยืมฮานาโกะเพื่อนมา แล้วก็ปรับเป็น skill เริ่มต้นด้วยนะ ก็ตามนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปร้านที่ผมผ่าน อาจจะมีการต้อง reset อะไรอย่างนี้ ก็ ของผมเนี่ยจะต้อง run วนตีลูกน้องหลายรอบหน่อย จากที่ดูแล้วเหมือน damage ไม่พอนะครับ ไม่ได้มากพอเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเจอ run ที่ผมผ่านครับ มาถึงก็รอใช้ skill ลุงโฮนะครับ เร่งค่าคอร์ส
無駄無駄。ありがとう。
ฮานาโกะฉีด
今度
ข้างล่างนะครับ ให้ได้ดูเยอะที่สุดนะ ประมาณนี้
逃げないでください。
จากนั้นทีนี้เราก็รอค่าคอร์สพร้อมกับเคลียร์ลูกน้องไปนะ
びっくりしました。
ตรงนี้ ยิวได้เลยนะครับ
もう少しご利益あるといいね。
หนึ่งชุด อีกชุดหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะ ตรงนี้ฮานาโกะฉีดแล้วก็ buff ด้วยอาโกะด้วย เพื่อที่ค่าคีจะมากพอ ก็โฮชิโนะวน skill นะครับ อันนี้วน skill นะ
悪霊退散って
นี่เหมือนเดิมฉีดด้านบน
夏はこうでない。
อันเนี้ยหลุดมาตัวหนึ่งไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เหมือนเดิมฉีดไปเลยนะครับ
逃げないでください。
นี้ก็ฉีดด้านบน เลย
逃げないでください。
ก็รอนะครับ
ありがたくもないね。
กดรอไปก่อนเลย เพราะว่ามี delay นะครับ แล้วก็รอฝาเปิดปุ๊บ
分析完了。
ปับปับปับ
悪霊退散ってことで。ありがとうございます。
ให้ครบ นี้ทั้งฉีดทั้ง
涼しいですね。
อ่าคุโรโกะ
夏はこうでないと。
เนี่ยอันนี้ รอบที่สองมันจะได้เท่านี้นะครับ ของผมนะ จากนั้นฉีดด้านบน
夏はこうでないと。
แล้วก็ลงโฮวน skill นะ วน skill ปุ๊บ
良い一年であります
อันนี้ผมกดวน skill ไปเลยนะ
目標は
อันนี้ฉีดไม่ทันแล้ว
逃げないでください。
ไม่เป็นไร
支援確認。びっくりしましたか？
เคลียร์ เคลียร์ด้วย skill พื้นฐานก่อน อันนี้ ก็ฉีดด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันเคลียร์ยากกว่า วน skill
悪霊退散ってことで。
อันนี้ผมวน skill นะ เพราะว่าต้องใช้ฉีด
逃げないでください。
มาดูกันเลยเอาได้อยู่
興味深い結果ですね。
良い一年でありますように。
あとはお任せしますね。逃げないでください。
โอเคเป็นอันจบนะครับ ก็ลุ้นอยู่นะ ค่อนข้างจะลุ้นนะครับ
運がなかったね。
damage ผม ไม่รู้ว่าขาดจากอะไร ได้ สามสิบเก้าจุดห้า ผมพอใจแล้วนะ ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ